สบายดีเร้อสบายดีพ่อแม่พี่น้องกินข้าวนมกัน <c oughs> เข้าบ้านเด็กเด้กกินกับปลากระป๋องว่าจิเฮ็ดยำก็เลยโบเฮ็ดสาดอกปลากระป๋องสัเปนมีแต่ดนนยะแต่ว่ากระบกกินจากเทื่อหอมหอมปลาซาดิน ตอนแรกกะว่าจีนยำล้วกาจีเอาอันเอาบักเผ็ดนมาหั่นใส่แต่ว่าก็คือทีโปโบใส่หรอกกินยังสิะพี่น้องโหยได้พริกผงนี่ล่ละกินแบบนี้เลยลืมไปมีแคบหมูแคบหมูมากินน้ำก่อนกินแคบหมูนำ้ำ ลูกกว่ากันนอนแล้วเอาลูกอาบน้ําอาบท่ากินข้าวกินน้ํานอนเรียบร้อยแล้วเมือนต้องไปโ้องเรียนมีตะควายยังบนน้ยังบม่ได้นอนนะบางเพื่อก็อยากกินข้าวแบบผู้เดียวฟิลกินข้าวผู้เดียวเองใช่นก็ชิแซ็แต่อเซ็อ,อยู่เด้อ แต่ว่ารสชาติกับพอได้แบบว่าจัดจานคือบ้านเฮาเนาะถ้าบ้านเฮามืองไทยของไทยมันทีจัดจานกวอนนี้ ถ้าเป็นของไทยเนาะน้ำซอสมันที่เป็นแบบสีแดงแดงอย่างเช่นเนาะจัดจานแต่ว่าอันนี้ก็เป็นรสชาติธรรมดาเมื่อหน้าจะมาให้เบิง่งที่เป็นแพ็คจังแบบมันที่เป็นอัน,น,นกล่องยาวกล่องยาวแล้วมันที่มีซองแบบนี้เลยมีซองกล่องแบบนี้ให้เป็นแพ็คยาวก็เช่นซะ คากระริอแพงเจ็ดสิบกบาตแต่มันก็มีหลายมีห้อมี่ห่อถือมีห้อไปเอง แต่ว่าซื้อมานี่อันแพ็กหนึ่งแพ็กหนึ่งมีสองกล่องมีสองกระปกุจกจะเสียกระเป๋ก็ะเป๋สียเลยหรอก ตอนแรกก็ว่าเจียนอบไก่เบิ่งจากนั่องกันที่ว่าเช็ดลาบหมูจะท้าก็ได้มากินปลากระป๋อง ยังบอกว่ากินปลากระป๋องปันใดปลากระป๋องนี่ตะกี้อยู่สมุทรสาครให้โรงงานแกะกุ้งกันนะลัก้างโรงงานนั้นเป็นโรงงานนั้นปลากระป๋องแล้วกระปุกมันเบี้ยวมันบุมนะกะเจ้าจกระป๋อมันบอเ,ข,เ,เอข้าเกตเนาะเจ้ามาข่ายยกหลงัลงหลังนึงบบก,กีบัตรมีสิบสองกระปุก หลังเลนขีปนาวุบาทเนี่ยของเคมวยกินมาตลอดก็นจนบุญยากแต่ว่าตอนยุคสมุทรสาครกับปิ๊ดค่อยได้กินเลยมูกมากปไปเลย น้ำกับ,บ่ค่อยมี้ยเป็นของไทยบางเด้ดเนาะน้ำนี่โอ้ยคุณเ้มขคนว่ะจิะ 这也不拉呗。Yeah,

เริ่มซุกแล้วบ่าจะกินอันกับแจ่ววะสัอ่อนละกีวีเมื่อจะลองแต่งแต่งน้ำจิ้มกินก่อนโูมยังแข็งอยู่กินแบบเปรป้ยแวบบแบบก็จะแสิ